สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพร ท้าวนิล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ประจำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแซงนะคะ เรามี พื้นที่รับผิดชอบ เจ็ดหมู่บ้านนะคะ มีประชากรทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า คนนะคะ มีบุคลากรที่เป็นเจ้าหน้าที่ ทั้งหมดสี่คนนะคะ แล้วก็มีลูกจ้าง สนับสนุนงานอื่นๆอีกสามคนนะคะ แล้ว อีกคนนึงก็คือลูกจ้างคนพิการของเรานะคะ ซึ่ง สำหรับวันนี้เราก็ จะให้ท่านได้รู้จักการทำงานของเขานะคะ สำหรับภาระงานของรพสตหนองแซงก็จะมีในเรื่องของ การรักษาพยาบาลนะคะ การส่งเสริมสุขภาพนะคะ การป้องกันโรคนะคะ และก็การฟื้นฟูสภาพ ซึ่งเป็นสี่มิติที่เราให้บริการ อยู่ เป็นประจำนะคะ ต่อจากนี้เราจะให้ท่านได้รู้จักการทำงานของคนพิการของเรานะคะ เชิญเลยค่ะพี่ตั้นสวัสดีค่ะ แนะนำตัวค่ะ แนะนำตัวค่ะ
ผมนายณัฐสิทธิ์ ท้าวนิล ผู้ช่วยพนักงานธุรการ รับผิดชอบค้นแฟ้ม จัดแฟ้ม จัดห้องประชุม จัดยา
ค่ะน้องณัฐสิทธิ์ ท้าวนิลนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของ การจัดแฟ้มนะคะ ให้เข้าที่เป็นหมวดหมู่นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการจัดแฟ้มนะคะ แต่ก่อนนี้น้องมิตัน กองรวมรวมกันเนาะ แล้วตอนนี้แบ่งเป็น แบบไหนคะ
แบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นบ้านเป็นบ้าน
เออแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นบ้าน ซึ่งทำให้คนไข้มาเนี่ยเขา สะดวกเนาะสะดวกในการค้นหานะคะ แล้วก็เวลาคีย์ข้อมูลเสร็จก็เอามาเก็บ เวลาคนไข้มา หาไม่เจอแล้วก็ ค้นช่วยนะผู้เฒ่าผู้แก่มาแล้วก็ค้นให้ค่ะ เป็นการ จัดตู้ยาคลังนอกนะคะ ซึ่ง น้องรัชสิทธิ์ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อ การจัดยาให้เป็นระเบียบเป็นหมวดหมู่นะคะ น้องรัชสิทธิ์ยายาที่จัดเนี่ย มันมีป้ายชื่อไหมคะ มีแล้วเราเราจัดทำยังไงบ้างคะ จัดให้ตรง กับป้ายชื่อยาเนาะ อ่า อ่าค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ ยามันหมดสต็อกนะคะเราก็จะเบิกจ่ายจากข้างใน เขาก็จะมาช่วยจัดยาตรงนี้นะคะ น้องมินตันน้องณัฐสิทธิ์ ตอนนี้เราทำอะไรคะ
อ๋อ เบิกแมส
เบิกแมสแล้วเบิกแมสจาก เพื่อเอาไปใช้ที่ไหนคะ
ห้องทำงาน
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของน้องมินตันนะคะที่เขาต้อง เบิกของออกเพื่อไปให้เจ้าหน้าที่ใช้ ค่ะน้องมินตัน กำลังทำอะไรอยู่คะ
แยกแฟ้ม
แยกแฟ้มเนาะให้เป็นแต่ละหมู่บ้านใช่ไหมคะ เพื่อการจัดเก็บอ่าแฟ้มนี้เป็นแฟ้มที่คนไข้ มารับบริการแล้วใช่ไหมคะ คีย์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะ เก็บเข้าเข้าตู้ให้เรียบร้อย แต่ละหมู่บ้าน ทำให้ถูกต้องเรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่าเวลาเราเก็บแฟ้มแบบนี้ทำให้ ทำให้คนไข้มานี่เขาสะดวกในเรื่องของ การอะไรคะ การค้นหาอ่าค้นหาว่า แฟ้มเขาอยู่ตรงไหนก็จะค้นได้สะดวก แฟ้มที่มันขาด มันป้ายหลุดมินตันก็เก็บออกมากองรวมไว้นะคะ เพื่อเราจะได้ เอาไปซ่อมแซม เวลาจัดเก็บก็ให้มันเป็นหมวดหมู่ให้ถูกต้องกับ ตู้ว่าบ้านไหนเป็นบ้านไหนเวลาคนไข้มาเขาก็จะ หาได้รวดเร็ว อำนวยความสะดวกให้กับคนไข้เนาะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการจ้างงานนะคะและก็ความคุ้มค่าในการในการจ้างงานและก็การแบ่งปันนะคะ ในการจ้างงานคนพิการเนี่ย ทำให้ คนพิการเนี่ยเขาได้แสดงศักยภาพความสามารถของเขาออกมานะคะ น้องมินตันมีงานทำเนี่ยทำให้เป็นไงบ้าง
สะดวกขึ้น
มีรายได้เนาะ ใช้จ่ายได้สะดวกขึ้นเนาะ น้องมินตันมีปัญหาเรื่องช่องปากนะคะมีฟันล้มฟันเกซึ่ง ไม่สามารถใช้สิทธิ์ของ บัตรทองเจ็ดสี่นี้รักษาได้เขาก็ใช้เงินส่วนนี้เนาะในเรื่องของการจัดฟันเนาะซึ่งก็ทำให้ สามารถพูดพูดได้ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ ไม่มีปัญหาในเรื่องของ การกระดกลิ้นการออกเสียงนะคะ สำหรับการจ้างงานคนพิการนะคะน้องมิตันคะ มันเป็นผลดีกับองค์กรของเราคือเวลาน้องมินตัน ทำงานที่นี่ก็ได้ช่วยเหลืองานเนาะเช่นอะไรบ้างคะช่วยในเรื่องของคลินิกอะไร
ฉีดเบาหวานและวัคซีน
เออเบาหวานความดันวัคซีนนะคะช่วยค้นแฟ้ม
จัดแฟ้มจัดยา
จัด จัดยาเนาะเป็นการเพิ่มความสะดวกลดงานภาระของเจ้าหน้าที่เนาะซึ่งทำให้เป็นที่พึงพอใจของผู้มารับบริการนะคะเป็น เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพของประชาชนเนาะ เวลาชาวบ้านมาคุณตาคุณยายมา หาแฟ้มไม่เป็นน้องมิตันทำไงคะ
ก็ช่วยเขาหาให้
ช่วยช่วยเนาะช่วยในการหาแฟ้มให้เก็บแฟ้มให้ค้นแฟ้มให้เนาะ ช่วยในเรื่องเวลาชั่งน้ำหนักวัดความดันได้ช่วยไหมคะ ช่วยนะคะซึ่ง ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วพึงพอใจนะคะผู้มารับบริการก็ ก็พอใจนะคะ เป็นประโยชน์ต่อองค์กรของเรามากได้รับความชื่นชมนะคะว่ามีมีการให้บริการที่ ที่ดีตลอดนะคะจัดบัตรคิวให้อะไรอย่างนี้เนาะน้องมิตันเนาะ แล้ว ปีที่แล้วน้องมิตันได้ช่วยในเรื่องโมเดลวันละสิบบาทไหมคะ
ได้ช่วยค่ะ
ช่วยเนาะปีที่แล้วได้ได้ช่วย กลุ่มเพื่อนเพื่อนคนพิการไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะซึ่งสำหรับปีนี้ก็ตอนแรกน้องมิตันให้ผู้ปกครองโอนให้เป็นเดือนนะคะเดือนละสามร้อยบาท ก็ มันลืมเนาะลืมว่าโอนไปกี่เดือนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็โอนไปให้ทั้งหมดแล้วเป็น สามพันหกร้อย บาท ในเรื่องของการ แบ่งปันโดยโมเดลสิบ สิบบาทวันละสิบบาทเนี่ย ในส่วนตัวของดิฉันซึ่งเป็นนจพนะคะมองว่า มันเป็นประโยชน์นะคะมันเป็นประโยชน์สำหรับ สำหรับเพื่อนคนพิการเรามากนะคะเพราะว่า น้องมิตันคะ โมเดลวันละสิบบาทนี้ทำให้ทำให้เราได้ช่วยเหลือเพื่อนๆเนาะเราได้รับโอกาสในการจ้างงานแล้วก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะคะ อ่า แล้วการจ้างงานคนพิการเนี่ยถ้าเราไม่ได้จ้างแต่เราเอาเงินเข้ากองทุน เราก็จะไม่สามารถเห็น เห็นความสามารถของคนพิการเนาะว่าทำโน่นนี่ได้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็ส่วนรวม นะคะ ในเรื่องของ ความคุ้มค่านะคะในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะคะ เราจะพบว่าคนพิการเนี่ยเมื่อเขามีงานทำ ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ จากที่เขาเหมือนคนไม่มีศักยภาพไม่มีความสามารถเขาก็สามารถที่จะ ทำงานแล้วก็ ใช้ศักยภาพในตัวตนของเขาออกมาถึงแม้เขาจะไม่เท่ากับคนทั่วไปนะคะ เขาก็พยายามเต็มที่ที่จะช่วยเหลืองานนะคะ ในเรื่องของการ ทำงานของน้องมิลตันทำให้น้องมิลตันมีมีเงินออมไหมคะ
มี
มีเงินเก็บในบัญชีธนาคารเนาะมีเท่าไหร่คะกี่หมื่นนะ
ธนาคาร สองหมื่นบาท
อ่ามีสองหมื่นบาทนะคะแล้วก็ได้ซื้อ
ตลาดธกส
สลากธกสไว้อีกสามหมื่นบาทเนาะ ซึ่งก็เป็นเป็นการออมนะคะซึ่ง ถ้าหากว่าเราจ้างงานคนพิการนะคะเราสามารถที่จะให้เขายืนอยู่ในสังคมได้ อย่างคนทั่วไปแล้วก็อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะมีความภาคภูมิใจในตัวเองเนาะที่มีงานทำเหมือนเพื่อนเนาะ ถ้าหากว่า มัน มีการส่งเงินเข้ากองทุนแทนที่เราจะมาช่วยเหลือคนพิการแบบนี้ ก็จะทำให้เรา ไม่ได้พบว่า จริงๆคนพิการเขาก็ทำงานได้เขาก็สามารถที่จะ แสดงศักยภาพแล้วก็เอาความสามารถของเขามาแลกเป็นเงินให้เขาได้มีชีวิตที่ เหมือนคนทั่วไป นะคะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง เป็นความคุ้มค่าในการลงทุนที่ที่เรานำเงินส่วนนี้มาให้อาชีพกับคนพิการนะคะซึ่งในส่วนตัวของดิฉันมองว่า มันเป็นการยกระดับชีวิตของคนพิการได้ อย่างดีมากนะคะทำให้เขา อยู่ในสังคมที่ได้รับการยอมรับใช่ไหมคะน้องณัฐสิทธิ์ค่ะ น้องมิลตันปกติทำงานอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านมีมีมีอะไรบ้างที่เป็นงานอดิเรกหรือว่ามีรายได้เพิ่มเอาทีละอย่างเลยค่ะทีละอย่าง
เลี้ยงปลา
เออเดินมาด้วยกัน เลี้ยงปลาเนาะ เอาเอาเอาอาหารอะไรให้ให้มันกินนะเห็น
เก็บ เอาข้าวเอาลำให้มัน
เอาลำที่บ้านมีเครื่องสีข้าวใช่ไหมคะก็ สีข้าวแล้วเราก็เอาลำไปให้ปลาเนาะก็ประหยัดอีกทางปลูกอะไรอีก
ปลูกกอไผ่
ปลูกไผ่เนาะ ปลูกไผ่ อะไรอีกคะ
ปลูกน้อยนา
น้อยหนาก็มี
ตะไคร้
ตะไคร้
ฟักแฟง
อ่าปลูกข่า ปลูกน้อยนาแล้วแล้วเวลาเราปลูกผักพวกนี้แล้วเรา เราทำไงถึงจะได้รายได้มา
เก็บเงิน
เก็บเก็บขายเก็บไปขายเนาะ
เก็บขาย
เออเก็บทุกวันอะไร วันศุกร์
วันศุกร์และวันอาทิตย์
วัน เอ่อวันศุกร์วันเสาร์เนาะปลูกส่งแม่ค้าใช่ไหมคะ แล้ว เวลาที่ เราเราไม่ได้ทำงานเรา เราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมบ้าง
ไป
เช่น
ตักบาตรทำบุญ ไปไหว้พระ
เวลาที่ในหมู่บ้านมีงานเนาะ เราไปช่วยในเรื่องของ
เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
ล้างจาน
ล้างจาน มีมีอีก ภารกิจหนึ่งนะคะที่น้องมินตันเขาได้ร่วมทำในเรื่องของ เจ็ดสิบวันมหัศจรรย์ของฉันเนาะก็จะมีเรื่องของการอะไรนะ การดื่มน้ำ
การออกน้ำ
ดื่มน้ำวันละสองลิตรเนาะวันละแปดแก้วอ่ามินตันดูกล้องด้วยค่ะจ้ะ แล้วก็การทานผักเยอะๆการออกกำลังกาย แล้วก็อะไรอีกคะ กินน้ำหวานน้อยลงเนาะกินน้ำเปล่านี่แทนนะคะน้องมินตัน
กินน้ำหวาน
ภารกิจถึงซีซั่นห้าแล้วใช่ไหมคะซีซั่นห้าแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้ ตอนนี้คะแนนน่าจะเกินหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะคะซึ่งน้องมินตัน ร่วมโครงการนี้มาทุกซีซั่นเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะสมัครซีซั่นที่หกนะคะซึ่งเป็นภารกิจที่น้องเมนตันเขาทำอยู่ประจำนะคะตอนตอนเย็นก็จะออกกำลังกายที่บ้านใช่ไหมคะทำอะไรนะอยู่บ้าน
ปั่นจักรยาน
ปั่น เออน้องเมนตันดูกล้องลูกปั่นจักรยานแล้วทำอะไรอีกคะ
ล้างถ้วยล้างจาน
เออน้องช่วยล้างจานอันนี้เป็นภาระ เป็นเรื่องของการช่วยครอบครัวนะทำอะไรนะที่ดึงออกกำลังกายอย่างเงี้ย ดึงโหนบา
ดึงหมุน
โหนบาเนาะอ่าก็ก็จะเป็นสิ่งที่เขาร่วมเป็น เป็นภารกิจที่ทำจนถึงซีซั่นที่หกแล้วนะคะน้องมินตันขอบคุณบริษัทที่ได้จ้างงาน มาโดยตลอดค่ะเชิญค่ะ ก็ดังๆได้เลย
ผมนายณัฐสิทธิ์ ขอขอบคุณบริษัทปรึกษาและเรียกจำกัดมหาชน ที่ได้จ้างงานและก็ให้เงินเดือนเยอะๆ
ค่ะ ทางรพสตหนองแซงนะคะดิฉันในนามของนจพนะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนเนาะที่ได้ จ้างงานคนพิการ จนถึงวันนี้ก็ห้าปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการ ให้โอกาสที่ดียิ่งแก่คนพิการให้เขามีที่ยืนในสังคมได้อย่างสง่างามมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ซึ่ง เราก็ จะตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลการทำงานของเขาให้ดียิ่งขึ้นไปให้สมกับที่ทางบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ได้ไว้วางใจมอบงานให้เขาตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ